อีจ้า เดินเดินไปดูที่กัน ความกันดารของจริง เราจะเดินเมื่อไหร่อ่ะ อ้าวแล้วเราก็ไม่ได้เอาอะไรมาเดินมาดูที่เฉยๆเหรอ
บ้านวัดมันนึกว่ากุฏิวัด
เออใช่ ใช่ ทุกคนวันนี้เราจะพาไปดูที่ที่เราจะปลูกบ้านกัน แต่ต้อง ที่ไม่พอต้องถมตรงนี้เพิ่ม แล้วก็ ตอนนี้ก็เริ่มเผา เริ่ม ที่น่าจะได้ปลูกเร็วๆนี้แต่แดดร้อนมาก แต่ก็คือถ้าปลูกก็กลัวแบบว่าผลข้างเคียง ข้างหลังมีนา ก็จะมีแบบว่า ยาฆ่าหญ้านู่นนี่นั่น ไม่รู้ปลูกที่บ้านก็เป็นโฮมแท้ นี่เร็ว เนี่ยมันจะมี มันจะมีนาของข้างๆตรงเนี้ยก็จะเพราะนั้นเขาก็จะ ฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วเวลาเกี่ยวข้าวก็จะแบบว่า เป็นสังๆใช่ป่ะตรงเนี้ยก็คือด้านหลังบ้านใช่ไหมหน้าบ้านก็จะหันไปถนนตรงนู้น ยังไม่ได้มาวัดระยะของบ้านเลยว่าแบบพอไหม แต่ก็คงต้องถมที่เพิ่มมาแหละ ด้วยความเราอยู่ทำงานอยู่กับกรุงเทพอะเนาะ อีสองพี่น้องเนี่ย ก็เลยมาอยู่บ้านบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ ร้อนอ่ะ ก็คงต้องดูเร็วๆนี้อาจจะเป็นแค่ คลิปเบื้องต้น ว่า อีกนานก็จะได้ปลูก เราก็แบบว่า รอยื่นใช่ไหมรอยื่นก็ ของธนาคารว่าแบบ จะผ่านเท่าไหร่ได้งบเท่าไหร่ แล้วก็เรียบร้อยข้อมูลเอกสารทุกอย่างครบแหละ เหลือยื่นกับธนาคารตอนนี้รอออกโฉนดรังวัดอยู่ห้าเดือนนานมากราชการแต่ยังว่า จะวัดรังวัดเอกชนก็ไม่มีตังค์ รอคิวขนาดคิวรัฐบาลไอ้คิวราชการยังแบบ หลายพันอ่ะเกือบหมื่นใช่ไหม ยังรอห้าเดือนนะทุกคน แต่ก็ยังปลูกไม่ได้ รอโฉนดที่เป็นชื่อฉันเพื่อที่จะไปกู้ธนาคารทางการได้นะจ๊ะ ได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่ก็วางไว้ สองติดๆนะหวังว่าจะผ่านอยากปลูกบ้านแหละที่บ้านไม่เคยมีบ้านเลยทุกคน บ้านหลังแรกเดี๋ยวพาไปดูบ้านหลังแรกอยู่ข้างใน แล้วแบบว่าคือบ้านหลังเก่าพวกฉันใช่ไหมมันไม่มีไอ้นี่ไม่มีทางเข้าออกคือคนสมัยก่อนนะเขาก็แบบว่ายึดที่ติดคลองเป็นหลักใช่ไหมทางเข้าออกสมัยนี้มันก็แบบว่าต้องมีถนนบ้านหลังแรกอ่ะอยู่เป็นปูนใช่ไหมแต่ก็คือพ่อบอกว่าทีแรกอ่ะเขาเป็นที่บ้านฉันเลี้ยงกุ้งใช่ไหมแล้วก็แบบว่าเอา โรงอาหารนะที่เก็บอาหารน่ะมาก่อผนังนู่นนี่นั่นเป็นบ้านเออก็อยู่ได้นะมีห้องเดียวห้องน้ำห้องนึงหลังนิดนึง
จะอยู่กันจะโต
เสียงดังนิดนึงนะเขาทำถนนเหมือนจะเจริญขึ้น คือแบบว่าเขาก็เอาไอ้โรงอาหารทำเป็นแบบว่าบ้านอะไรอย่างงี้จากโรงเก็บอาหารก็ทำมาเป็นบ้านก็อยู่กันได้นะอยู่จนแบบ ฉันเข้ามหกอ่ะ พอเข้ามหาลัยด้วยความแบบน้ำมันท่วมทุกปีอ่ะแบบว่ามันก็มีบ้านปู่ที่แบบไม่มีใครอยู่แล้วอะไรก็เลยไปอยู่บ้านนั้นหลังจากนั้นก็อยู่บ้านไม้อันนั้นมาแล้วคือพอไปอยู่บ้านไม้ก็ไม่ชินอะเคยคนเคยอยู่บ้านปูนมาตลอด เออปลูกบ้านทั้งทีจะมาปลูกบ้านไม้แล้วพอนั้นก็ปลวกกินมาได้ไหมไม่เลิศเนาะ ปลูกบ้านปูนให้มันเออ
ก็ตอนนี้บ้านไม้ที่อยู่ก็คือปลวกทั้งหลัง
เออ
จะพังแล้ว
บ้านไม้หลังทุกวันนี้ที่อยู่ก็คือไม่รู้จะล้มจะแหลมอะไรก็ไม่รู้ น้ำท่วมทีก็เดินแบบว่าเหมือนไม้หนีบเท้า
ตะปูโผล่ตะปูโผล่
เออ แต่อันนี้ก็เหมือนใกล้จะเจริญแล้วมีถนน เริ่มทำถนนลาดยางใช่ไหมล่ะ แต่ไม่รู้จะเจริญเมื่อไหร่ ด้วยความแบบว่ามันเป็นพื้นที่ทำนาใช่ไหม เขาก็แบบว่าต้องเกี่ยวข้าวถูกแบบว่าเดี๋ยวนี้ไม่รู้เขาทำกันสองสามรอบหรือเปล่าไอ้ทำสองรอบอะปกติแต่เขาน่าจะทำกันสามรอบแล้วเออแล้วคือแบบว่า
ตอนนี้สามรอบ น้ำท่วมก็สามรอบ
เออใช่แล้วแบบว่ารถเกี่ยวมันก็เกี่ยวแล้วแบบว่า รถบรรทุกรถข้าวอะเขาหนักเป็นแบบ
เป็นตัน
สิบตันเออตันสองตันสิบตันอะไรอย่างเงี้ยรถใส่ข้าวมันก็หนักแล้วก็แบบเราลาดยางอย่างเงี้ย จะเอาอะไรไปแข็งแรงแบบว่าลาดยางมันก็ปิ้นไปปิ้นมาข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือแบบว่า คืองบประมาณมันยังไม่มาถึงสักทีใช่ไหมทุกวันเนี้ยคือบ้านฉันอะ น้ำก็ไม่ค่อยจะแรงคือน้ำมันก็คือแบบว่าถ้าปลูกบ้านก็คงต้องมีถังแทงสำรองอะไรอย่างนี้ คือน้ำมันก็ยังไม่แรงมาก เอาแล้ววันนี้แตงโมมาขายอะไรเอ่ย
ต้องธรรมดาแน่ อาจจะต้องเจาะ
แล้วอยากได้ตรงนี้เพิ่มมาก คือแบบเจ้าของยังไม่ขายไม่รู้เพราะอะไร เอาดีๆนะ คือแผนปลูกบ้านอะ แผนปลูกบ้านอะมันมาสองปีแล้วตั้งแต่ฉันเรียนแล้วจนฉันทำงานมาสองปีแล้ว จนถมจนอะไร ดินแน่นพร้อมปลูกแล้ว ก็ยังไม่ได้ปลูก แต่ก็คงต้องรอถมบ่อนี้ก่อน ตอนนั้นไม่รู้เว้นไว้ทำไมไม่รู้
จะทำบ่อน้ำ
เออจะทำบ่อน้ำด้วยความบ้านนอก
บ่อน้ำหน้าบ้าน
อยากมีบ่อน้ำด้วยความแบบว่า
จะได้ไม่ร้อน
เคยอยู่ติดคลองก็แบบว่ามีที่ทิ้งนู่นนี่นั่นใช่ไหมที่ทิ้งเศษอาหารนู่นนี่นั่นหรือน้ำที่แบบเสียแบบก็ปล่อยลงไปอย่างงี้ใช่ปะ ก็คือตรงนี้ก็ไม่มีก็คือ ขุดบ่อไว้ก่อน
แต่ตอนนี้
ด้วยความบ้านนอกเออ เลี้ยงหนูเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ แต่ตอนนี้คือหมดประโยชน์แล้วบ่อลึกมิดหัว ลงไปก็คือตายตุย แต่เอาดีๆปะ ข้อเมาบ้านลุงหน่อยนะมันวัด
เป็นวัดจริง
เดี๋ยวซูมให้ดู ทุกคนว่าเหมือนวัดกุฏิวัดวะเออกุฏิผาที่อยู่ที่วัดปะ
สี่พัน
อันนี้ก็แบบเป็นวิวรอบๆอันนู้นก็บ้านอา ตรงนู้นบ้านอา ตรงนู้นก็แบบว่า มีแต่นา นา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  นาเต็มไปหมดฝั่งนู้นก็เป็นบ่อกุ้งบ่อปลาอะไรก็ไม่รู้ ตรงนี้ก็ว่างไม่รู้จะแบบเจ้าของที่เขาเป็นใครอ่ะ เออ เราไปเข้าร่มที่ไหนดีปะไปดูบ้านลุงทีมไหม ให้เขาไอ้นั่นก่อน
เข้าไปนั่งในโรงเขาได้ไหม
เออ
เขาว่าเขาบอก
เออไปเดินข้างหลังเดินไปข้างหลัง
เดินลงคันน
เออ ร้อนมาก คือถ้าบ้านมัน บ้านอยู่ตรงนี้จริงๆคงร้อนชิบเป่ง คืออยู่ข้างในมันอยู่ติดบ่อข้างหลังติดบ่อข้างหน้าติดคลองแล้วก็ติดนานิดนึง มันก็ยังแบบพอลมเย็นๆอยู่เพราะว่าน้ำมันไอ้ลมมันผ่านน้ำใช่ไหมแล้วก็แบบเข้าบ้านอะไรอย่างนี้มันก็ ขอละขอลุงละ เน็ตได้
นี่ ต้องเลือกไงเนี่ยกูก็ไม่เป็นเนี่ย
นี่ไงลูกเดียวพอ
เออ เยอูก็คือจะขนเฟอร์นิเจอร์ไม้ทุกอย่างเข้าบ้าน
เออ คือแบบจะมี
บ้านปลูก modern แต่จะเอาไม้เข้าให้ปลวกขึ้น
จริง ก็คือด้วยความคนนั้นนั่นเขาก็แบบว่า อ่ะสมมติเราจะนั่งโซฟานิ่มๆใช่ปะ กระโต๊ะไม้
เออเข้าใจว่าเออเฟอร์นิเจอร์ที่เขาเอาเข้าเฟอร์นิเจอร์ไม้สักแต่มันเป็นไม้แบบมันไม่ใช่เฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านใหม่อ่ะ
เออ เออ แล้วกูบอกว่า แม่เราโต๊ะกินข้าวล่ะ เขาบอกว่าก็เอาโต๊ะไม้สักที่ต่อไว้อะเอามากินข้าว แล้วโต๊ะเบลเลอร์แล้วช่องตรง
อยากได้โต๊ะโต๊ะ
แล้วคือไอ้ที่ในแบบอะโต๊ะไอ้ช่องโต๊ะกินข้าวแล้วก็ต้อย
เออมันโต๊ะแค่สี่คนนั่งไง ในแบบอะใช่ปะ
เออ อันนี้ถนนใกล้เจริญละ ใกล้ละ อายุ คือตั้งแต่ จำความได้ตอนเด็กก็ลูกรังอย่างนี้จนอายุยี่สิบห้าแล้ว ได้มะม่วงหนึ่งลูกจากบ้านลุง ไปกินน้ำปลาหวาน
เหมือนโจรขโมยมะม่วง
บ้านนอกเป็นอย่างนี้เด็ดได้เลย ตอนนี้ขอแล้วเด้อ
ไปจูดี้เอาไปหักต้นอ้อยอ่ะ
เออ เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยเป็นทางที่เราอาศัยเขาเข้าออกมันก็จะลำบากตอนที่แบบว่า มันไม่ใช่ทางส่วนตัวเท่านั้นออกปะ
ที่
พ่อไม่ยอมอยู่ขายที่ก็มีคนซื้ออีดอกขาดทุนเขาซื้อมา
เขาไม่ ซื้อมาแพง
เออ
แถวนี้ ที่แพงเวอร์แพงกว่าข้างนอกอีกข้างนอกที่เป็นถนนแบบ
จริงที่อื่นเขามีลาดยางมีคอนกรีตหมดแล้วอันนี้
เออ
ลูกรังไกลก็ไกล
น้ำก็ท่วม
แล้วอันเนี้ยอยู่เส้นหลังใช่ไหมแล้วก็ต้องอ้อมมาไปนี่อีกน้ำก็ท่วมท่วมทุกปีนะทุกคน คือแบบว่ามันเป็นที่เขาเรียกอะไรนะ
กันดาร
ไม่ใช่กันดารดิคล้ายๆแบบที่แก้มลิงอ่ะ
ที่รับลุ่ม
เออที่รับรู้มาที่เขาแบบว่าแอ่งน้ำมาที่เขาแบบทุกปีพอน้ำท่วมใช่ไหม
ระบายน้ำ ระบาย
คือน้ำจากภาคเหนือมันก็ลงมาลงมาใช่ไหมแล้วเขาก็แบบว่าเอาให้ที่ดอนๆอ่ะมันรอดแล้วตรงแถวเนี้ยมันที่มันราบลุ่มแล้วมันต่ำกว่าคนอื่นเขาอะตรงเนี้ยมันแอ่งกระทะไปหมดเลยก็คือแบบว่าเอ้ยแอ่งกระทะไม่ได้สิเป็นแอ่งอะที่แบบรองรับน้ำทุกปี น้ำก็จะท่วมทุกปี อยู่ที่ว่าเยอะหรือน้อย แต่ท่วมทุกปีแน่นอน